Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ไหนแก้ไป แต่อย่าทำให้โครงการขนาดใหญ่ที่เราได้เริ่มไปแล้วกำหนดยุทธศาสตร์ไปแล้วเนี่ยมันพังพินาศไปด้วย ผมคงตอบแค่นี้ดีกว่านะฮะเพราะตอบไปก็ไม่ค่อยมีคนฟังหัวเราะกันอยู่ พอแล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านประธานครับ ในการอภิปรายงบประมาณตอนนี้นะครับเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลท่านวิโรจน์อภิปรายว่าจะขอเพิ่มงบประมาณเป็นยี่สิบสามท่านบอกว่าเป็นการเสนอที่ไม่ได้ใช้สมอง ถ้าใช้สมองต้องเพิ่มเป็นสามสิบหกบาท เพื่อให้เป็นไปตามสัดส่วนที่เหมาะสมกับขนาดของโรงเรียนแล้วนี่ไปใช้สมองกันมายังไงครับ เลยออกมายี่สิบเอ็ดบาท ของขวัญประเทศไทยจากกระทรวงศึกษาที่ท่านประธานมองเห็นไหมนี่เหรียญบาทในมือผมนะ กล้องซูมยังไม่เห็นเลยงบประมาณที่ให้การอาหารกลางวัน อย่างน้อยวันนี้ท่านจะต้องขอโทษสภาแห่งนี้ที่ทำตามที่พูดไม่ได้ และขอโทษท่านสสวิโรจน์ว่าการเสนอของท่านนั้นไม่ได้ใช้สมอง โชคดีนะครับที่ขึ้นให้หนึ่งบาท ถ้าขึ้นเจ็ดสิบห้าสตางค์เนี่ยผมเรียกไม่เต็มบาทนะ ท่านประธานครับ ฉายาที่ผมอยากให้รัฐมนตรีท่านนี้เลยนะครับรัฐมนตรีบาทเดียว ซื้อไข่เจียวยังไม่ได้สักฟอง
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.